เอ็นทีคณิตศาสตร์ ป.3 2563 ข้อ 18 โต้งหนัก 20 กิโลกรัม 200 กรัม นิดหนักน้อยกว่าโต้ง 1 กิโลกรัม 800 กรัม จากข้อมูล นิดหนักเท่าใดนะครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ 1 กิโลกรัมจะมี 10 ขีด 1 ขีด จะมีอยู่ 100 กรัม 1 กิโลกรัมมี 1,000 กรัมนะครับ วิธีคิดนะครับ ถ้าน้อยกว่า ก็ต้องนำมาลบนะครับนำมาลบนะ โต้งหนัก 20 กิโลกรัม 200 กรัม นิดน้อยกว่าโต้งก็คือ 1 กิโลกรัม 800 กรัมน้อยกว่าคือลบด้วย 1 กิโลกรัม 800 กรัม นะครับ การลบกรัมนะครับ 1 กิโลกรัม มี1 กิโลกรัมมี 1,000 กรัมนะครับกรัมไปยืมกิโลกรัมยืมมาทีละ 1,000 นะครับเพราะฉะนั้น กรัม200กรัมไปยืมจากกิโลกรัมมาก็ยืมมาทีละ 1,000 นะครับ 1,000 บวก200เป็น 1,200 กรัมก็จะเป็น 1,200 กรัม 1,200 กรัมลบ800 กรัมก็จะเหลืออยู่ 400 กรัม นะครับ400 กรัม 20 กิโลกรัมเอาไปแล้ว 1 กิโลกรัมก็เหลือ 19 กิโลกรัม19 กิโลกรัมลบ 1 กิโลกรัมเหลือ 18 กิโลกรัม ตอบ 18 กิโลกรัม 400 กรัมนะครับอันนี้ถ้าลบเป็นกรัมมาดูถ้าลบเป็นขีดเหมือนกันนะครับ 20 กิโลกรัม 200 กรัมก็คือ 2 ขีดอันเดียวกันนะครับ20 กิโลกรัม 2 ขีด ลบด้วย 1 กิโลกรัม 8 ขีด 1 กิโลกรัมมีอยู่ 10 ขีดเพราะฉะนั้นขีดไปยืมกิโลกรัมยืมมาทีละ 10นะครับ ขีดไปยืมกิโลกรัมยืมมาทีละ 10 ก็จะเป็น 12 ขีด 12 ขีดลบ 8 ขีดก็จะเหลืออยู่ 4 ขีด นะครับ20 กิโลกรัมไปแล้ว 1 ก็เหลือ 19 19 กิโลกรัม หักออก 1 กิโลกรัมก็เหลือ 18 กิโลกรัม18 กิโลกรัม 4 ขีดนะครับมีค่าเท่ากันกับ 18 กิโลกรัม 400 กรัมอันเดียวกันนะครับ400 กรัมก็คือ 4 ขีด นะ คำตอบนี้นะครับก็คือ ข้อที่1นะครับ8 กิโลกรัม 400 กรัม หรือ 8 กิโลกรัม 4 ขีดอันเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อ 19 ข้อ 19 ครูให้นักเรียนสำรวจน้ำหนักของเพื่อนได้ดังนี้ บิ๊ก หนัก 30 กิโลกรัม บอยหนัก กว่าบิ๊ก5กิโลกรัม200กรัม ถ้าหนักกว่าก็คือเอามาบวกนะครับ หนักกว่าคือมาบวก เขาถามว่า จากข้อมูล ถ้าทั้ง3คนหนักรวมกัน100กิโลกรัม แบงค์หนักเท่าไหร่ นะครับถามมาแบงค์หนักเท่าไหร่ วิธีคิด เอาวิธีคิดนะครับบิ๊กหนักกิโลหนัก30กิโลกรัม บอยหนัก5กิโลกรัม200กรัม นะครับ30กิโลกรัม บวกกันนะครับก็จะเป็น35กิโลกรัมกับอีก200กรัม35กิโลกรัมอีกกับอีก200กรัม นะครับ ทีนี้2คนนี้บวกกันนะ30บวก เพราะฉะนั้นบอยจะหนัก35กิโลกรัม200กรัมเพราะฉะนั้น บิ๊ก30กิโลกรัมบวกด้วย35กิโลกรัม200กรัมนะครับอันนี้คือโจทย์บวกด้วยแบงค์เท่ากับ100กิโลกรัม นะ เพราะฉะนั้นเราต้อง อะไรคิดนะครับ เอาของบิ๊ก30กิโลกรัมบวก35กิโลกรัม200กรัมก็จะเป็น65กิโลกรัม200กรัม นะครับ65กิโลกรัม200กรัม มาลบด้วย100กิโลกรัม นะครับ100กิโลกรัมลบ65กิโลกรัม200กรัมนะครับ ตรงนี้นะครับ100กิโลกรัม นะครับลบด้วย65กิโลกรัม200กรัมนะครับ100กิโลกรัมมีกรัมไม่มีนะครับ0กรัมเนี่ย100กิโลกรัม0กรัม ลบด้วย65กิโลกรัม200กรัม นะ กรัมไปยืมกิโลกรัมยืมมาทีละ 1,000 เพราะว่า1กิโลกรัมมี 1,000 กรัมนะครับ ก็จะมาเป็น 1,000 1,000 ลบ200 1,000 กรัมลบ200กรัมก็จะเหลือ800กรัม นะครับ100เอาไปแล้ว1กิโลกรัมก็เหลือ99 99ลบด้วย65กิโลกรัมก็เหลือ34กิโลกรัม800กรัม34กิโลกรัม800กรัมนะครับคือข้อ 1นะครับ ก็คือเอา บิ๊กกับบอยมารวมกันนะครับ บิ๊กคือ30กิโลกรัม บอยก็หนัก35กรัม200กรัม บวกกันเป็น65กิโลกรัมนะครับ200กรัม2คนนี้บวกกันนะครับ30บวก35 200กรัม30กิโลกรัมบวก35กิโลกรัม200กรัมจะเป็น65กิโลกรัม200กรัม ทีนี้ก็เอาไปลบกับ100กิโลกรัม ครับเพราะว่าทั้ง3คน ลบออกมาก็จะเป็นของแบงค์นะครับ34กิโลกรัม800กรัมข้อนี้นะครับ 34กิโลกรัม800กรัม หรือเขาถามว่า34กิโลกรัม800กรัมหรือ34กิโลกรัม8ขีดก็อันเดียวกันนะครับ ถ้าเขาทำเป็นขีดอันนี้เขาทำเป็นกรัมนะครับ34กิโลกรัม800กรัม